สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวธนูนะคะ ในช่วงเดือน พฤศจิกาธันวาคมนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ไม่ต้องงงนะ ช่วงนี้แจงจะยุ่งมากเลย เอาเป็นว่าแจงแรนดอมมา ถ้าช่วงไหนมันจะสิ้นเดือนและอ่ะแจงก็จะควบรวมให้ละกันนะคะ ก่อนอื่นวันนี้ที่ทำวิดีโอเนี่ยวันที่ เก้า พฤศจิกายนแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องเอ่อเรียกว่าสุขสันต์วันเกิดเนาะ Happy Birthday ให้กับชาวธนูทั้งหลายนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ คิดหวังอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ สมหวังดั่งใจ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวเนาะคิดว่าชาวธนูน่าจะเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่แล้วนะคะ ก็
And the place was called Milani?
ให้ได้ตั้งใจ แต่ทุกทั้งนั้นทั้งนี้ เราจะขออย่างเดียวไม่ได้ถูกไหม เราก็ต้องพยายามทำด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
Old Google.
เนาะโอเค
No, I'm looking at the old
ทีนี้วันนี้วันที่ เก้า เดี๋ยวจังจะทำวิดีโอนะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ไปนะคะ คือต้องย้อนความให้นิดนึงว่าช่วงพฤศจิกายนน่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมมาแล้วอ่ะ ของคุณจะค่อนข้างจิตตก ดีเพรส ซึมเศร้าเป็นพิเศษนะคะ ว่าด้วยดาวอาทิตย์มันไปตกในเรือนที่ สิบสอง ของคุณนะคะ แล้วก็พอวันที่ ช่วง ช่วงเดือนนี้เนี่ย ด้วยความที่เท้าความนิดนึงเนาะ พฤศจิกายนนะคะ จะมีอาทิตย์ จะมีพุธ จะมีอังคารอยู่ในเรือน สิบสอง หลายๆคนอาจจะรู้สึกถึง การที่ลงลึกในบางเรื่องนะคะ ดีฟ กับบางสิ่งบางอย่าง จิตตกซึมเศร้า depress หรือว่าอาจจะบอก เออ ขี้เกียจจังเลย ขี้เกียจตื่น ขี้เกียจเดิน ขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ บางคนพลังงานตก หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่อยู่เบื้องหลังค่อนข้างจะเยอะนะคะ อาจจะมีการโฆษณา แต่ว่าทำเบื้องหลัง เตรียมตัว เตรียมพร้อม หาข้อมูลอยู่ คุยกับเพื่อน แต่เราไม่ได้แฮงเอาท์ออกสื่อโพสต์ Facebook อะไรมากมาย ไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วก็ อาจจะมีการแบบเหมือนนัดเจอกัน แต่ไม่ได้แบบประกาศให้โลกรู้ว่าฉันมีเพื่อน ฉันมีสังคม หรือแม้แต่มีคนเข้ามาจีบคุณก็เป็นไปได้ แต่มันยังเป็นภาวะเหมือนอยู่เบื้องหลังอะค่ะ แอบซ่อนอยู่เนาะ ทีนี้ พอวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยเขาเรียกว่า Full Moon Partial Lunar Eclipse นะคะ เกิดขึ้นอาทิตย์กับจันทร์ตรงข้ามกัน แล้วมันก็ทำมุมที่กุมกับโหนดพอดีนะคะ ของคุณมันเกิดที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ พฤษภนะคะ ก็จะไปตก ใกล้ๆกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องของ partner พอดีนะคะ หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยน partner หลายคนอาจจะมีการจบเรื่องการงานแล้วก็เริ่มต้นใหม่ คือเปลี่ยนงานโดยสิ้นเชิง อาจจะมีการออกจากงานก็ได้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานออกงานหรือว่า จบสิ่งที่มันวางแผนเอาไว้ เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าเป็น full moon เนี่ยมันเหมือนกับฤดูเก็บเกี่ยวของผลองุ่น new moon คือการเพาะเมล็ด full moon คือองุ่นสุกแล้ว คือคุณจะได้รู้แล้วว่าโอเคฉันจะเอายังไงจะเก็บไหมองุ่นเนี่ยที่มันสุกอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จังหวะนี้ของคุณก็คือเป็นจังหวะที่ ดีมากๆที่คุณจะได้ ใช้คำว่าปลดปล่อยสิ่งที่เป็นพันธนาการผูกพันในใจ หรือแม้แต่งานที่ทำ ถ้าลูกน้องบริวารที่มาทำแล้วแบบไม่ work ฉันจะเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีจังหวะนี้เอาโอกาสนี้เปลี่ยนได้เลยนะ แล้วนับไปอีกประมาณ สี่ถึงหก เดือนถัดจากนี้นะคะ
That's unusual. A lot of times they won't say anything, right?
อ่ามี โอกาส ส่งผลกับคุณเนาะเยอะในเรื่องของชีวิตประจำวัน
So you got that's fascinating. I'm gonna look at that.
การดูแลตัวเอง
Yes.
สุขภาพหรือว่าเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารนะคะ มีการได้จบเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้อะ มาต่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แต่ว่าแจงวิดีโอไม่ใช่วิดีโอแจง แจงไม่ได้ปริ้นมาทุกใบเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ก็จะเข้าสู่ราศี ธนู ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพุธก็เข้าสู่ธนูนะคะ คือเวลาที่ ดาวอาทิตย์ดาวพุธเข้าสู่ธนูเนี่ย มันจะเป็นภาวะที่เราจะเหมือนลักษณะนิสัยใจคอหรือความคิดเรา มันจะชิลมากขึ้น ถ้าจากการที่ดาวไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง แล้วอยู่ในราศีพิจิกอะหลายคนจะค่อนข้าง intense มีความเครียด มีความจริงจัง หรือว่า deep มากๆนะคะ คือต้องบอกแบบนี้นะคะ หลายคนหลายสำนัก บางสำนักเนาะ เขาจะตีความหมายพลูโตพิจิกเนี่ย เป็นในแง่ที่มัน dark dark มากๆ ถามว่าจริงไหม มันก็จริง แต่ทุกๆอย่างอ่ะ มันมี higher of state มันมี lower of state มันมีสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ไม่ดี บวกแล้วก็ลบ ขาวแล้วก็ดำ คือไม่ได้แปลว่าไม่งั้นคนพิจิกก็ต้อง dark หมด มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นเนอะไหม มันจะมีความกรุบกริบของพิจิกอยู่อะไรเงี้ย ฉันใดฉันนั้น คือแจงจะบอกว่าเราในการที่จะเรียนรู้โหราศาสตร์อะค่ะ เราก็จะต้องดูให้ครอบคลุม นอกจากเนื้อหาสิ่งที่เขาจดกันมาแล้วอะ อย่าลืมนะว่าแต่ละคนมี free will เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ เราไม่สมควรจะเดาที่จะพูดไปเลยว่า อ๋อ เขาคนนี้เป็นแบบนี้ไง เพราะเขาเป็นแบบนี้ไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะแต่ละคนมันมีดวงจิตที่ต่างกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามี free will เขาจะเลือกเป็นได้ เราไม่สามารถจะโทษทุกคนเป็นแบบ pattern เดียวกันได้ กลับมานะคะ ในส่วนของดาวที่ของคุณมาอยู่ในธนูเยอะๆ แล้วก็มาอยู่ในเรือนที่หนึ่งของตัวคุณเองมากๆ มันจะแสดงให้เห็นถึงความชิล ความเป็นตัวเอง ความมั่นใจ พลังอำนาจ ความรู้สึกดีๆ การสื่อสารพูดคุย กลับมาฉลาด อยากเรียนรู้กลับมา มันจะเป็นลักษณะที่คุณรู้สึกว่าเออฉันกลับมาเป็นตัวฉันเองอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจ รู้สึกได้สื่อสารกับคู่ งานที่ทำก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นได้ หนึ่ง ธันวาคม เนปจูนเดินนำหน้าแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเนปจูนเนี่ยที่ผ่านมามันเดินถอยหลังมันก็ทำให้คุณแบบเห็นอะไรหลายอย่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มันเดินนำหน้าก็หลายคนก็ต้องระวังเนาะอาจจะเป็นเรื่องการหลงเชื่อ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการยุใช้แบบ intuition ลางสังหรณ์ของคุณที่มันมากขึ้นกว่าเดิม จินตนาการมากขึ้น อยู่ที่ติดน้ำใกล้น้ำมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ แล้วของคุณไปตกในเรื่องครอบครัวนะคะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นมุมเขาเรียกว่ามินิตรีโกณเนาะก็คือมุมที่ดีต่อถึงการโอกาสในการสร้างเงินแบบเข้ามามหาศาลเนาะแล้วก็มาแบบจากในเรื่องของ partner ค่ะที่เขาจะมา support ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือคุณได้เช่นกัน วันที่ สี่ ธันวาคมเนาะ New Moon Total Solar Eclipse นะคะเกิดที่ สิบสอง Sagittarius นะคะคือธนูนะคะ เริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนตัวชั้นใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วตัวคุณเองเนี่ยค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ ตัวเองย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นธนู แล้วมีทริปไปนิวยอร์กนะคะ ใครอยู่นิวยอร์กเจอกันได้นะ สี่ถึงเจ็ด เนาะ เอ่อ ก็เนี่ยมัน มันก็เป็นจังหวะ อันนี้คือเปรียบเทียบยกตัวอย่างของตัวเอง แต่คุณเป็นธนู คุณลองตัวเองดูตัวเองว่าแบบมี plan เดินทางบ้างหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เจอเพื่อนเก่าไปกับพี่น้องนะคะ คือของแจงเองเนี่ย ใครศึกษาโหราศาสตร์ คือแจงก็ คือต้องตั้งใจฟังเนาะ จะแชร์เคสให้ฟังเหมือนอย่างเงี้ย วันที่สี่ธันวาคม ตัวเองอะไปกับพี่สาวไปเจอเพื่อนที่นิวยอร์ก เป็นการเดินทางระยะใกล้ เพราะตอนนี้อยู่ฟลอริดา นี่เหมือนกัน ลองสังเกตตัวเองดู บาง บางคนอาจจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะมีการได้ ใช้คำว่าสื่อสารได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ได้ นิวมูนครั้งนี้มีการเดินทางเกิดขึ้นได้นะคะ มีช่องทางการหาเงินใหม่ๆ มาแบบปาฏิหาริย์ไม่ทันตั้งตัวได้เลยเช่นกันนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นตัวเอง เริ่มต้นคู่ใหม่เกิดขึ้นได้ งานใหม่ เงินใหม่ ทุกอย่างสิ่งเกิดใหม่ๆได้นะคะ ถัดมาก็ อังคารเข้า Sagittarius วันที่ สิบสาม ธันวาคม อังคารย้ายมาแล้ว คือที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกไม่มีกำลังวังชาสักเท่าไหร่ พอ ยี่สิบสาม ธันวาคม ก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น กล้าเก่งขยัน ทำโน่นทำนี่ได้มากขึ้นได้เช่นกันนะคะ มีความมั่นใจ มีความรู้สึกอยาก take action ลงมือทำได้นะคะ สิบสาม ธันวาคมพุธเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีแคปริคอร์นมังกรเดือนที่สองของคุณ มีช่องทางการสื่อสารยิ่งพูดยิ่งได้เงิน partner นำพามาซึ่งโอกาสในเรื่องของการหาเงิน อาจจะเป็นการ ใช้คำว่าชื่อเสียงตัวเองอะค่ะมาจาก การทำเงินของคุณอะได้อะเพราะว่าพุธเนาะเข้าสู่เรื่องการหาเงินแล้วพุธอะเป็นเจ้าเรือนเดิมของเรือนที่เจ็ดเรือนที่สิบนะคะ ถัดมา สิบแปด ธันวาคม ฟูลมูนในราศีมิถุนเมถุน ซึ่งมันเป็นเรือนคู่ตรงข้ามของคุณเอง ก็จบเรื่องของ คู่ partner เปลี่ยนคน เปลี่ยนแนว เปลี่ยนสิ่งใหม่ๆนะคะ ด้วยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเห็นเนาะ node มันก็จะเข้ามา เหมือนองศาต้นเนี่ยหนึ่งองศาเมถุนแล้วอะนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับ เรื่องคู่อะค่ะ ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไปข้องเกี่ยวเรื่องคู่เยอะเป็นพิเศษนะคะ อาจจะทำอะไรก็ต้องทำเป็นคู่คู่งานที่ทำก็ต้องมี partner เกิดขึ้นนะคะ ระวังแบบ เนปจูนกับจันทร์ฉากกันอะเหมือนตัวเองอาจจะมีความหลงความรู้สึกที่มัน จินตนาการเพ้อฝันมากเกินกว่าความเป็นจริงก็ได้นะคะ เราเองเนาะพฤหัสอังคารอาจจะแบบออกแรงมากเกินไป ฉันเดินทางเหนื่อยมากไม่หยุดไม่หย่อนเลยก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นภาวะที่ตัวเองอยู่ๆก็มีไอเดียในเรื่องการหาเงินเข้ามาแบบดีมากอะอยู่ๆมันก็เข้ามาเออแต่ว่ามันอาจจะเป็นภาวะการโดนกดดันก็ได้นะจากพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติการสื่อสารต่างๆนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าเออกูมาทางนี้ถูกหรือเปล่าแต่ถูกไม่ถูกยังไงกูก็มีทางใหม่เกิดขึ้นที่แบบเฮ้ยมันมีไอเดียเกิดขึ้นนะคะอย่างฉับพลันได้เช่นกันเนาะ ทีนี้ สิบเก้า ธันวาคมเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมีดาวศุกร์ retrograde นะคะก็ ศุกร์ สิบเก้า ธันวาคมจะไม่ได้ปริ้นมาไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าศุกร์เดินถอยหลังนะคะ ในราศีมังกรนี่แหละค่ะก็คือเรื่องการเงินนะคะช่องทางการหาเงินอะไรเก่าๆจะวนกลับมานะคะก็ ดาวศุกร์มันมาจากในเรื่องของเพื่อน ในเรื่องของงานประจำเดินถอยหลังไปแสดงว่าเพื่อนเก่านำพามาซึ่งโอกาสการเงิน ให้เราได้โปรเจกต์เก่าๆคนเก่าคนรักเก่า เงินเก่ามีโอกาสจะได้มาไม่แนะนำเลยให้ไปทำศัลยกรรมทำสวยทำงามอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะทำในช่วงที่ศุกร์ถอยหลังจะยังไม่ดูปฏิทินของปีหน้าเนาะแต่มันประมาณเนี่ยไม่เกิน สามถึงสี่ สัปดาห์ ใช่ไหมเออประมาณเนี้ยประมาณเดือนหนึ่งอะนะถ้าแบบถอยหลังอะนะคะ ก็เอออย่าพึ่งก่อนอย่าพึ่งแบบไปทำแบบจริงจังก่อนอย่าพึ่งนะคะรอก่อนให้ศุกร์เดินนำหน้าก่อนนะคะตรงนี้น่าจะดีกว่าเดี๋ยวดูปฏิทินให้เลย ยังไม่ได้ของปีหน้ายังไม่ได้ดูมานะคะ อ่านี้เราก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ธันวาศุกร์ ศุกร์ถอยหลังศุกร์เดินนำหน้าประมาณยี่สิบสองเอ่อโน วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามกราคมเนาะก็ นี่แหละค่ะ คือเวลาศุกร์ถอยหลังอะเงินเก่าๆโอกาสเก่าๆมันกลับมาแต่ว่ามันไม่น่าจะดีกับสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะทำสวยทำงามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรอก่อนดีกว่าเงินเก่าเวลาที่มีดาวถอยหลังให้กลับไปทำสิ่งเก่าไม่แนะนำไปทำสิ่งใหม่เพราะหนึ่งยากสอง ต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะสามอาจจะไม่ได้ตามที่เราเองต้องการก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองหยิบไพ่ให้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะในช่วง สัปดาห์นี้จนกว่าจะพบกันใหม่พฤศจิกาธันวาคมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ เป็นช่วงเวลาที่ตัวเองขยันตอกหมุดเนาะทำสิ่งที่เราทำ do what you love นะคะก็คือทำสิ่งที่เราอยากจะทำ แล้วก็เหมือนกับเราพยายามพิถีพิถันกับสิ่งที่เราอยากทำที่สุดเลยนะคะ เหมือนต้องการจะแบบ being paid well for your craft ก็คือก็ฉันอยากจะ ได้สิ่งนี้ที่มันดีมากๆฉันก็ต้องลงมือลงแรงให้มันดีมากๆเลยนะคะมีการได้ทำงานกับคนอื่นมีการสร้างชื่อเสียงความสำเร็จของตัวเองได้ release ก็คือการปลดปล่อยพัฒนาการนะคะ ending that lead to new beginnings จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ไม่แปลกใจเพราะมันมี full moon new moon เกิดขึ้นในเรือนของตัวคุณเองนะคะปลดปล่อยพัฒนาการปลดปล่อยบางคนที่เขาเข้ามาทำให้กวนใจเออปล่อยไปเหอะไปเหอะแบบนี้ก็ดีแล้วไปสักทีนะประมาณนี้ก็ได้นะอ่าแล้วก็งานสำเร็จสูงมากๆนะคะมีโอกาสแบบ motivation ดีนะคะมีแรงบันดาลใจมีความทะเยอทะยาน ใช้สิ่งที่ตัวเองแบบเป็นผู้นำอะค่ะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในช่วงเวลานี้เนาะ แล้วก็คิดอะไรเป็นแบบภาพใหญ่ๆนะคะมองอะไรให้เห็นสิ่งนั้นให้ชัดเจนแล้วก็ปลดปล่อยอีโก้ออกไปด้วยนะคะบางทีสิ่งที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะมันมาจากอีโก้ของเราเองก็ต้องปล่อยไปนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ อ่า the lovers นะคะอาจจะมีใครเข้ามา partner หุ้นส่วนเข้ามาให้เงินเราได้อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานิดนึงเนาะแต่มันจบอะจบอะไรแล้วก็ปลดปล่อยความเศร้าเสียใจหรือว่าโอกาสใหม่ๆมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะจบสิ่งที่มันเป็น ติดอะไรบางอย่างอะ Dreamer ถ้าเรามีฝันนะ ความฝันกับเป้าหมายต่างกันยังไง เราพาตัวเองไปสู่ความฝันที่เป็นเป้าหมายของเราด้วยการที่มีเครื่องมือ หรือว่ามีไทม์ไลน์ที่มันชัดเจนกับชีวิตนะคะ และสุดท้ายก็นำพามาซึ่งความสุขเงินเข้าเยอะมาก มันต้องจบ มันต้องเปลี่ยนก่อน แล้วเราต้องกล้าฝันใหญ่อะค่ะ ถ้าเรา อยากจะได้เราต้องได้อะ เออ ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้สุดท้ายก็คือแบบมันสามารถจะสร้างเงินก้อนที่เราอยากจะได้ได้สำเร็จนะคะ แล้วก็เรื่องของการเรียนนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องมีคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีเป็นพิเศษกับคุณนะคะ อาจจะมีการทำสมาธิอยู่กับตัวเอง ตรึกตรองอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราอยากทำจริงแล้วมันมาจากอะไร อาจจะมีภาวะสับสนในใจหน่อย แต่สุดท้ายก็คือสำเร็จได้นะคะ ที่สำคัญคือการที่ต้องคุยกับคนอื่นด้วย อย่าแบบ เฮ้ย มั่นใจมาก ฉันทำคนเดียว บางทีเรามองตัวเอง แต่เราจะไม่เห็นเงาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราอาจต้องมีคนที่ช่วยไกด์ให้ แล้วก็เรื่องสุขภาพ มันเป็นจังหวะการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะ เออ เหมือนเราถ้าเหมือนจะไม่สบายอยู่เราจะเซนส์มาแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกว่าฉันมีอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายมันก็ดีขึ้นได้แน่นอนเนาะ แล้วก็ไพ่ชัยชนะเกิดขึ้น ยังไงก็ใครไม่สบายก็หายได้ เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงการดูแลตัวเองใหม่ๆได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ จันขอเป็นไพ่ Oracle ให้คุณแล้วกัน The Snake นะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลานะคะ อาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ เอ่อ Coffin ก็คือก็ต้องตายแล้วเริ่มต้นใหม่อะ เปลี่ยนแปลงใหม่เหอะถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบบางคนก็ชอบข้างเดียวอยู่อะ เหมือนตามล่าตามหามานานแล้วนะ ตรงนี้นะ แต่สุดท้ายมันเป็น The Grim Reaper ก็แบบ จบอะ อะไรที่ไม่ดีก็ต้องจบไปอะ ตามนั้นเนาะ ก็ปล่อยไปดีกว่าค่ะ ถ้าสวยใช่มันคือใช่ ความรักที่ใช่ไม่ทำให้คุณมาแบบพยายามตามหาคำตอบอยู่แบบนี้จะไม่ใช่เป็นแบบนั้นเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เนาะ ต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกราศีนะคะ เหมือนกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นลักษณะนิสัยใจ เป็นตัวของคนคนนั้นน่ะ แล้วถ้าเรามองเปรียบเทียบตัวเรา นิสัยใจคอเรากับระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหม เหมือนดาวอาทิตย์เนี่ยมันเข้าสู่สนามพลังงานของราศีพิจิก ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีนิสัยไปในทิศทางเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เจอเนี่ยมันจะเจอในเรือนไหนเรื่องไหนแตกต่างกัน เพราะนั้นคนที่เข้ามาแล้วเฮ้ยเนี่ยอะไรราศีพิจิกไม่ต้องแปลกใจ เพราะจริงๆแล้วที่เจงจะสื่อให้ฟังเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะที่บอกไป ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ อาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก โอกาสดีๆที่เกิดขึ้นก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง และได้ทำการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้น ความท้าทายคือการเรียนรู้ที่จะยอมแพ้ออกจากความดราม่าที่มันบังเกิดขึ้นได้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเวลามันเขาเรียกว่า wishing hour นะคะ หรือว่าเป็นเหมือน wish ที่แปลว่าเวทมนต์นะคะ มันมันอาจจะมีความสอดคล้องหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่มันดูลึกลับนะคะ ตามสไตล์ของพิจิกเนาะ คือต้องบอกว่า ในช่วงเดือนนี้นะหลายๆคนนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงอำนาจความจริงจังความลึกลับ แล้วมันก็เกิดขึ้นกับใกล้ๆกับวันฮาโลวีนแล้วก็อีคลิปก็เกิดขึ้นด้วย เรียกช่วงนี้นะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่เปลี่ยนไปให้เป็นไปตามที่เราต้องการก็ว่าได้นะคะ ว่าด้วยการที่ดาวเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะทุกๆคนเลยนะทุกๆราศีเลยนะจะมีความรู้สึกถึงการเหมือนกับ rebirth อะค่ะตายแล้วเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่ จากตอนที่ก่อนหน้านี้ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลหลายคนอาจจะรู้สึกอะไรที่แบบเบาๆสบายๆชิลๆนะคะตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจะไปพบเจอกับความซับซ้อน passion ความมืดนะคะหรือแม้แต่การอิจฉาริษยานะคะความดราม่าบังเกิดแบบนี้ก็หลายคนอาจจะมีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าความ dark อะค่ะมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยซะทีเดียวนะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราทุกคนด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะทำให้เราอะค่ะได้สามารถเข้าถึงมุมมืด ความ dark เงามืดของเราเองทำให้เราอะค่ะต้องเข้าไปเรียนรู้เข้าไปพัฒนาเติบโตในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้เห็นว่าเฮ้ยเหรียญมันมีสองด้านมันมีด้านดีมันมีด้านเสียมันมีด้านที่เราส่องแสงสว่างสดใสแล้วก็มีด้านที่เป็นเงามืดของเราเองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ ดาวต่างๆเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเข้ามาปรับทำความเข้าใจกับจุด มืดจุดบอดหรือว่าสิ่งที่เรากังวลใจอยู่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงฮาโลวีนเนาะมันมันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าตามความเชื่อของโบราณนะคะบอกว่า วันในช่วงในช่วงเดือนสามสิบเอ็ดตุลาคมใช่ไหม หรือว่าในช่วงเดือนสิบนี้เนาะตามความเชื่อโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันที่เป็นจุดเชื่อมร่วมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณนะคะที่เขาเรียกว่า thinner เนาะคือผอมคือบางที่สุดเลยนะคะแล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะทำการเยียวยาตัวเราเองนะกับบรรพบุรุษนะคะ ให้เราอะค่ะระลึกถึงบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องวิญญาณที่ลาจากเราไป แล้วเราก็เรียนรู้จากพวกท่านนะคะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น เราเรียนรู้จากอะไรจากพวกท่านได้บ้าง สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ก็จะเป็นช่วง eclipse ใหม่อีกรอบหนึ่งในราศีพฤษในราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างตายไปจากเราไป และบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในส่วนของเอ่อความรักการงานหรือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ก็ให้จำไว้ว่าราศีพิจิกเป็นราศีของการเยียวยา เป็นราศีของนักจิตวิทยา เป็นราศีของนักสืบนะคะ แล้วก็เป็นราศีของการที่จะล่วงรู้บางสิ่งบางอย่างที่ลึกลงไปนะคะ แล้วก็มันมันเกิดเกิดขึ้นครั้งใหม่เพราะว่าพิจิกกับพฤษภ ที่บอกว่าจะเกิด eclipse เกิดขึ้นมันจะเกิดทีมันจะเกิดเป็นแกนเนาะก็คือจะเกิดขึ้นในส่วนของความสมดุลเกิดขึ้นของการความ intense แบบ รักมากเกลียดมากเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องมา balance สมดุลให้ได้ แล้วก็ สามสิบ ตุลาคมก็คืออาทิตย์อาทิตย์ อังคารพุธนะคะเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะคะสุดโต่งในชีวิตมาก all or nothing ไม่มีตรงกลางทำกับไม่ทำไม่ว่าจะเป็น ลักษณะที่แสดงออกความคิดคำพูดนะคะคือมันมันมาพิจิกอะมันมาสุดโต่งอยู่แล้วอะแต่ว่าเรื่องคุณคือต้องดูว่ามันเกิดในเรื่องไหนเรือนไหนที่พูดไปข้างต้นเนาะและสุดท้าย สี่ พฤศจิกายน New Moon ในราศีพิจิกก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะ New Moon เนาะบอกไปแล้วว่าเป็นเหมือนกับ องุ่นที่เพาะเมล็ดนะคะก็คือมันการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดไอเดียเจตนารมณ์ของเราใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆไปในหลาย เดือนประมาณสัก สี่ถึงหก เดือนถัดจากนี้ก็ว่าได้ค่ะ